เรื่องดิไอคอนทนาย8คน ไปเรียกรับเงินจากบอสเอาเลยสิทนาย8คน โชคดีมากเลยวันนี้ไม่อยู่ในเฟรมอ่ะโชคดีมากไม่อยู่ในเฟรมวันนั้นนะถามว่าไปไหมไปแต่โชคดีเขาเขี่ยดิฉันออกอยู่ข้างเฟรมถ่ายรูปหลุดเฟรมพอดีเลยก็เลยไม่อยู่ในกลุ่มทนายดัง8คนค่ะนะคะก็โชคดีไปซึ่งอันนี้ก็มีทนายเดชาอยู่ในกลุ่มหนึ่งนั้นด้วยทนายดัง8คนที่ไปเรียกรับเงินจากบอส ทั้งหลายบอสพอดิไอคอนนะคะตอนแรกก็บอกว่า7ล้าน5ตอนหลังมาเหลือ5ล้านตกลงสับสนเท่าไหร่มันมีหลาย step ดีกว่าแต่บอกเลยว่าทนายเดชาออกมาโพสต์แล้วนะคะว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นในการเรียกรับเงินเรียกรับจริงหรือรับไม่จริงไม่รู้แต่ทนายบอสพอก็ออกมารับใบสั่งทุกวันเลยดำเนินคดีกับคนเรียกรับเงินดำเนินคดีกับผู้เสียหายอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่รู้ว่ามีหรือไม่มีจริงหรือเท็จไม่รู้แต่ทนายเดชามาโพสต์เรียบร้อยแล้วนะคะว่า ไม่ใช่คนหนึ่งแหละไม่ใช่ทนายเดชาแหละที่เกี่ยวข้องกับการเรียกรับเงินจากบอสพอทั้งหลายนะคะซึ่งฝ่ายทนายเดชาหรือทนายคลายทุกข์เนี่ยมาช่วยเหลือทางผู้เสียหายที่พาไปแจ้งความกับตำรวจสอบสวนกลางในวันแรกนะคะมาแถลงข่าวของเราไม่เก็บงานนะคะมีคนเดียวก็แถลงค่ะนะคะไม่เก็บงานค่ะไม่มีการร้องทุกข์ไว้ตั้งแต่ปีหนึ่ง6เดือน3เดือนไม่มีดองงานค่ะนะไม่มีการดองงานไม่มีการเก็บนะพอ มาร้องทุกข์ปุ๊บแถลงข่าวปั๊บทันทีนะคะไม่เก็บเอาไว้นะเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะไปเรียกรับเงินเนี่ยมันไม่มีอยู่แล้วมันไม่จะไปเรียกตอนไหนล่ะแล้วมันไม่ใช่หน้าที่ของเรานะแล้วมันไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรมันจะไปเอาเขาทำไมล่ะนะหรือเมื่อจะเป็นเรียกรับเงินให้กับผู้เสียหายเรียกเงินให้กับผู้เสียหายหรือเรียกรับเงินมาเอาประโยชน์ส่วนตัวมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่ไงนะแล้วการที่จะไปเรียกรับเงินเรียกให้กับเจรจาให้กับผู้เสียหายอ่ะไม่ใช่หน้าที่ไงไม่หน้าที่ของตำรวจไม่ใช่หน้าที่ของทนายเพราะเราไม่ได้เป็นทนายว่าความในศาลให้เขาเป็นทนายมาช่วยเหลือ มาให้ความช่วยเหลือกับพี่น้องประชาชนที่มาร้องเรียนมาร้องทุกข์แล้วก็อยากหาที่พึ่งนะคะที่ไหนไม่ให้ออกทนายคลายทุกข์ให้ออกรายการนะคะ คุณจะผิดจะถูกไม่รู้แต่อยากออกสื่อมาแต่เอาตัวให้รอดนะคะใครก็แล้วแต่เนี่ยอยากจะออกสื่อนะจะมาจะผิดจะถูกหรือเราไม่รู้หรอกว่าคุณเป็นคนดีคนเลวคนชั่วหรือว่าคนไม่ดีหรือคนจะผิดหรือคนถูกเนี่ยแต่ถ้าอยากออกสื่ออยากแถลงข่าวมาที่สำนักงานทนายคลายทุกข์นะอาจารย์เดชาเปิดโอกาสให้ทุกคนแต่คุณจะผิดหรือคุณจะถูกจะดีหรือจะชั่ว ไม่รู้นะผิดถูกอยู่ที่ศาลดีชั่วอยู่ที่ตัวคุณเองนะเพราะฉะนั้นก็คือไม่เกี่ยวนะคะเปิดพื้นที่ให้ทุกคนนะคะไม่มีการเรียกรับเงินแล้วก็เปิดโอกาสให้ทุกคนแล้วก็การถ้าเราไม่ถ้าก็เอาง่ายๆว่าถ้าคุณไม่ดีจริงหรือถ้าคุณไม่เป็นคนบริสุทธิ์จริงทำผิดแล้วมาออกสื่อโอ๊ยแป๊บเดียวไม่ต้องห่วงแล้วเดี๋ยวคนก็ขุดค่ะแป๊บเดียวสมัยนี้คนมันขุดอุ้ยนะนักสืบไซเบอร์นักสืบโคนันสารพัดเพียบ นะมาเต็มเดี๋ยวแป๊บเดียวขุดโอ้โหสมัยนี้โซเชียลนะโดยเฉพาะ digital footprint เนี่ยมันฝังอยู่ในรากฝังอยู่ใน เขาเรียกว่าสื่อสังคมออนไลน์เต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นมันไม่รอดไงไม่รอดนะเพราะฉะนั้นทนายเดชาออกมาบอกแล้วนะคะว่าไม่เกี่ยวข้องกับการเรียกรับเงินนะของ ทั้งหมดกลุ่มทนายดัง8คนอุ้ยโชคดีแบบตอนนี้เริ่มดีใจมากที่ไม่อยู่ในกลุ่มทนาย8คนค่ะ เกือบจะซวยเข้าไปด้วยนะไม่เกี่ยวเนาะอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องโอ้โหทีนี้ทำยังไงล่ะทนายบอสพอรับใบสั่งทุกวันโอ้โห เราเข้าใจนะว่าทนายบอสพอถ้าไม่ทำตามบอสพอสั่งนะโดนปลด แต่มันเยอะไปเปล่า เขาเข้าใจทนายนะทนายชื่อทนายเก่งทนายอะไรเนี่ยก็เข้าใจเขานะเขาแถลงข่าวทุกวันรับใบสั่งทุกวันเลยถ้าเขาไม่แถลงข่าวถ้าเขาไม่รับถ้าเขาไม่ทำตามบอสพอสั่งนี่ฉันเชื่อว่าบอสพอเนี่ยปลดแน่นอนนะไม่ทำตามคำสั่งเนี่ยไหมสั่งไม่ได้ไม่ทำตามคำสั่งปลดแน่นอนทนายเก่งต้องทำหน้าที่รับคำสั่งทุกวันแต่มันเยอะไปหรือเปล่ามันเยอะเกินไปไหมไอ้ใบสั่งเนี่ยถามจริงบอสพอนี่ขนาดอยู่ในเรือนจำนะเนี่ยนะถ้าไม่อยู่ในเรือนจำหนูสงสัยแผงฤทธิ์น่าดูเลยนี่ขนาดในเรือนจำต้องมีใบสั่งทุกวันดำเนินคดีกับนักร้องเรียนหญิงดำเนินคดีกับทนายความตบทรัพย์ ดำเนินคดีกับผู้เสียหายบางคนแอบแฝงมา พวกแม่ขายทั้งหลายอ้างว่าเป็นผู้เสียหายอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เห็นโพสต์อีกแต่ดำเนินคดีกับอะไรนะกบไมโคร แล้วใครอีกโอ้โห มันเก่งจริงๆฮะ ใครฟ้า โอ้โหมันเก่งจริงๆทำไมมันอ๋อน้องฟ้าออกโหนกระแส นั่นแหละที่เป็นแอร์โฮสเตสอะนะทำไมมันเก่งอย่างนี้ไม่เข้าใจเลยนะมันขู่ได้ทุกวันเลยนะเนี่ยอันนี้ต่อสงสัยเมื่อกี้ใครถามมาว่าได้ข่าวว่ากันจะประกันตัวพรุ่งนี้เหรอมันมากเป็นไปไม่ได้ไหม กันนี่ก็เหมือนผู้บริหารคนหนึ่งนะ มันน่าจะเป็นผู้บริหารคนหนึ่งนะมันก็พอไม่ต่างกับบอสพอนะโหรายได้นี่โหมากกว่ามหาศาลเลยนะรับ โอ้ มากกว่ามหาศาลเลยนะรับเยอะกว่าเพื่อนเลยนะ3บอสดาราเนี่ยบอสกันเนี่ยได้รับเยอะกว่าเพื่อนเลยนะโอ้โห79ล้านบาททีเดียวนะโอ้โหเยอะมากๆเลยเพราะฉะนั้นบอกเลยนะคะว่าตอนนี้นะคะมันไม่จริงข่าวระวังข่าวนะข่าวก็เรียกว่า ข่าว fake อะ fake news อะอย่าไปเชื่อไปหลงกลนะคะแต่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยนะก็มันอาจจะเป็นเหตุนะเป็นเหตุให้อาจจะยุ่งเหยิงกับการที่จะเกิดว่าถ้าบอสพอออกมาแล้วเนี่ยจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานหรือเปล่านะทำให้ไปข่มขู่พยานหรือเปล่าอาจจะไม่กล้ามีคนมาแจ้งความหรือข่มขู่ให้ไปถอนแจ้งความหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นเหตุให้นะคะอาจจะมีผู้เสียหายหรือตัวแทนของผู้เสียหายเนี่ยไป คัดค้านการประกันตัวอีกรอบหนึ่งนะคะอาจจะอยู่คุกยาวๆไปนะคะยิ่งบอสพอยิ่งทำอะไรมากปุ๊บเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่แบบว่า มัดตัวเองมากขึ้นมัดตัวเองมากขึ้นนะเพราะฉะนั้นบอกเลยนะคะกลุ่มผู้เสียหายที่แจ้งความไปแล้วไม่ต้องตกใจกลัวไม่ต้องไปถอนไม่ต้องไปถอนอะไรที่แบบโอ้โหเขาจะดำเนินคดีกลับไหมอะไรไหมไม่ต้องกลัวค่ะมีแถลงข่าวมีแถลงการมานี่เพื่อนก็ส่งมาเนี่ยเขียนมาเป็นข้อๆเลยแล้วก็มีแถลงการออกมาเลยว่าให้ไปถอนแจ้งความซะไอ้คนที่ชอบแอบแฝงตัวไปเป็นผู้เสียหายเนี่ยผลประโยชน์ก็รับไปเรียบร้อยแล้วเขาถามเขาหน่อยเดี๋ยวเขารู้หรือเปล่าว่าให้เขามาทำอะไรเขารู้ไหมว่าให้เขามาทำอะไรไอ้เพราะว่าไอ้ที่เขามาเพราะขายฝันหวานไงฝันตื่นมาโอ้ยตื่นมาคืนหนึ่งตื่นมาแล้วก็รวยเลยต้องดิไอคอนสิโอ้ยตายแล้วกลับไปตำรวจเรียกทำไมดีเนี่ย <laughs> เพราะว่าตอนนี้ตำรวจเรียกไปให้ปากคำแล้วเนี่ยเรื่องคดีบอสโวเนี่ยทำไง นั่นแหละไม่ใช่แบบตื่นมาแล้วรวยเลยต้องดิไอคอนแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นคืออันเนี้ยคือพอไปขายฝันขายฝันหวานให้เขาไงคนที่เขามาเสียตังค์เสียเงินเสียทองเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยดิฉันมองว่าเขาน่าจะถูกหลอกว่ามาขายสินค้าแต่พอเสียเงินซื้อเปิดดีลเปิด dealer ปุ๊บเนี่ยบอกว่าสินค้าไม่ต้องขายหรอกไปหาคนมาสิได้เงินเยอะกว่าไอ้คนนี้ก็อยากได้ตังค์ไงคะขายฝันอีกว่าคุณได้4คน5คนคุณจะได้เท่านู้นเท่านั้นเท่านี้สารพัดคือมันเป็นการพอสุดท้ายหามาปุ๊บมันตันไง กว่าจะรู้ตัวถูกหลอกไปไงคะเสียเงินไปเท่าไหร่บางคนเป็นล้านค่ะ เสียเงินไปล้านเพราะอะไร dealer 1ดีล 250,000อยากได้ ลูกทีม downline หาไม่ได้หรอกค่ะแต่ดิฉันมีตังค่ะไปเอาลูกเอาหลานนะพ่อแม่มาใส่5คนค่ะอีกล้านหนึ่งอีกล้านกว่าบาทนะ4คนก็ล้านหนึ่งแล้วนะเป็นตัวเอง5เป็นตัวเอง1ก็เป็น1เป็น5คนเป็นเท่าไหร่คะละล้านกว่าบาทละจบเงินหมดบ้านพอดีนะคะเพราะด้วยความที่อยากมีตามที่โฆษณาเปิดดิวทีเดียวสักครั้งเดียวอู้กินตลอดชีวิตเลยถึงแถมทุกลูกทุกหลานด้วยใครไม่อยากรวยถามหน่อยเถอะฟังมามันเคลิ้มหมดทุกคนแหละนะเพราะฉะนั้นคนเนี่ยคนที่กลุ่มที่เป็นแม่ขายบางคนเขาก็ถูกหลอกมาเหมือนกันมันต้องเป็นบางคนนะไม่ใช่ทุกคนนะบางคนก็ถูกหลอกบางคนก็เต็มใจบางคนก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ ร่วมด้วยช่วยกันจริงอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันต้องเลือกเป็นคนๆนะเพราะฉะนั้นแม่ขายทั้งหลายที่แจ้งความไปแล้วเนี่ยนะต้องดูนะถ้าตัวเองไม่ได้เป็นคนที่แบบว่า เป็นคนหลอกลวงหรือเป็นคนที่ไปโกหกหรือไปหลอกคนอื่นมาอย่างเงี้ยเราตกกระไดพลอยโจรอย่าไปกลัวสิอย่าไปกลัวทำไมนะคะมันโดนขู่ทุกวันค่ะเขาก็เป๋ไงส่งข้อความไปทุกวันเอายังไงดีทนายทำยังไงดีเนี่ยเขาบอกต้องให้ไปถอนแจ้งความไม่งั้นเนี่ยจะโดนจับจะเป็นผู้ต้องหานะเอาไงดี นิ่งๆเฉยๆไว้ค่ะใจเย็นๆค่ะนะคะเดี๋ยวดีเองค่ะใจเย็นๆอยู่เฉยๆนิ่งๆนะคะเพราะว่าอะไรค่ะมันเป็นการที่แบบ ข่มขู่พยานหรือเปล่านะข่มขู่พยานหรือเปล่าคุกมันไม่มีให้ขังคนแบบเขาเรียกว่าคุกมีไว้ให้ขังสำหรับคนที่แบบว่า บอสทั้งหลายค่ะเราไม่ใช่บอสไม่ต้องกลัวค่ะเราเป็นแค่ ประชาชนคนหนึ่ง ไม่ใช่บอสทั้งหลายไม่ต้องไปกลัวค่ะนะคะเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้นะจ๊ะเพื่อนๆทั้งหลายที่หรือผู้เสียหายทั้งหลายที่ถามมาทุกวัน inbox มาถามทุกวันนะส่งไลน์มาด้วยเอายังไงดีเอายังไงดีนะคะคนที่อยู่ต่างประเทศนะคะก็มีช่องทางที่บางคนก็ส่งลิงก์ให้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะส่งลิงก์ให้นะทักมาแล้วส่งลิงก์ไปให้นะก็คือให้ข้อมูลไปก่อนหรือบางคนที่โทรศัพท์ไป1599ให้ข้อมูลออนไลน์ไว้ก่อนเดี๋ยวตำรวจก็โทรศัพท์ไปกลับไปให้ข้อมูลเขาด้วยนะ ก็จะมีตำรวจแล้วก็หรือบางคนไปแจ้งความไปแล้วข้อมูลยังไม่ครบถ้าตำรวจโทรศัพท์ไปขอข้อมูลเพิ่มเติมก็กรุณาไปให้การเพิ่มเติมด้วยนะจ๊ะเพราะการให้การเพิ่มเติมเนี่ยคำว่าเสียหายเนี่ยบางทีอ่ะมันหนึ่งเราเสียตังค์ไปเท่าไหร่เราได้กลับมาแล้วเท่าไหร่มันเสียหายเท่าไหร่มันไม่ใช่ทั้งหมดบางคน 250,000 เสียไปแล้วได้มาเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่มันต้องสอบข้อมูลให้เพิ่มให้ละเอียดนะคะต้องเตรียมหลักฐานให้ชัดเจนนะคะไม่ใช่ว่าบางคนบอกว่าทำไงดีอ่ะดิฉันก็ได้เงินมาบางส่วนแล้วว่าดิฉันได้เป็นผู้เสียหายหรือเปล่าก็คุณถูกหลอกมาหรือเปล่าล่ะถ้าถูกหลอกมาก็เป็นผู้เสียหายเหมือนกันแต่เขาจะต้องสอบหนึ่งคุณจ่ายไปเท่าไหร่คุณได้ประโยชน์มาเท่าไหร่คุณเหลือเท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ยนะคะบางคนบอกโอ้โหจะเอาทั้งหมดทั้งก้อนเนี่ยบางทีมันก็ต้องดูด้วยว่าเราเสียหายจริงๆมันเท่าไหร่นะคะแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นอย่าไปตกใจกลัวนะคะอย่าไปตกใจกลัวค่ะอย่าไปโอ้โหอย่าไปขวัญอ่อนนะจ๊ะนะ พออย่างในไอคอนอุ้ยเดี๋ยวย้อนนึกได้อีกเรื่องหนึ่งก่อนไปดิฉันก็มาอีกแป๊บหนึ่งนะอีกแป๊บหนึ่งนะอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องที่ลืมเล่าลืมย้อนนิดหนึ่งเรื่องกฎหมายนิดหนึ่งแล้วกันถ้าเป็นสมมติว่าอย่างย้อนนิดหนึ่งเรื่องทนายดังสมมติว่าทนายดังเนี่ยเขามีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนนะคะเรื่องเงิน 300,000 บาทตามที่พี่อ้อยให้ข่าวมาเนี่ยว่า 300,000 บาทเนี่ยไม่ได้เข้าเงินในบัญชีบริษัทแต่ไปเข้าหรือไม่ได้เข้ากับทนายดังแต่ไปเข้าบัญชีของญาติพี่สาวของภรรยาอันเนี้ยนะคะไปเข้าบัญชีคนอื่นเป็นการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนหรือเปล่าเป็นการปกปิดข้อมูลหรือเปล่าไม่อยากให้ใครรู้หรือเปล่าหรือไม่อยากเสียภาษีหรือเปล่าอันเนี้ยอาจจะเข้าข่ายพรบการฟอกเงินนะจ๊ะภาษีสรรพากรต้องมาแล้วจ้านะนี่ภาษีสรรพากรต้องเข้าแล้วนะจ๊ะ นะอันนี้คือเรื่องแรกสมมติว่าถ้าเงินเนี่ยไม่ได้เข้าบัญชีบริษัทไม่ได้เสียภาษีแต่ไม่เข้าบัญชีคนอื่นเพื่อปกปิดข้อมูลหรือคนนั้นน่ะ คนที่รับบัญชีไปเนี่ยนะคะคนรับบัญชีไปก็อยากจะให้ความช่วยเหลือเพื่อให้คนที่โอนเงินไปอ่ะหรือคนเจ้าของเงินอ่ะรับโทษน้อยลงหรือปกปิดข้อมูลอันนี้ก็มีความผิดเหมือนกันนะคะพรบฟอกเงินนะจ๊ะคุก10 ปีนะคะไม่ใช่ธรรมดาแต่สมมติว่าอีกเรื่องนึงเงินได้มาอีกส่วนหนึ่งนะอันนี้คืออันแรกมันพาดไปเลยนะโอนเงินเข้าคนอื่นไปเลยอันเนี้ยอาจจะเป็นมูลฐานนะคะพรบฟอกเงินเนี่ยมันมาจากการที่หลีกเลี่ยงภาษีมันเป็นมูลฐานที่ต้องเกิดพรบการฟอกเงินอีก step หนึ่งเงินที่รับมาเงินรับมาแล้วได้จากการยักยอกทรัพย์ลักทรัพย์รับของโจรไม่ใช่สิเนาะลักทรัพย์ยักยอกทรัพย์ฉ้อโกง ชิง วิ่งราวอะไรพวกนี้ ลักวิ่งชิงปล้นแหละเอาง่ายๆว่าภาษาง่ายๆแล้วกันว่ายักยอกทรัพย์ลักทรัพย์ ฉ้อโกงอันเนี้ยเงินได้มาจากการทำความผิดนะอันเนี้ยนะ ถ้าโอนนะหรือไปโอนไปให้บุคคลที่3นะคะคนแรกผิดนะผิดข้อหาฉ้อโกงผิดข้อหายักยอกทรัพย์ผิดข้อหาลักทรัพย์หรือไอ้ลักวิ่งชิงปล้นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะอันนี้คนที่รับต่อไปบุคคลที่3เนี่ยอันนี้เข้าข่ายรับของโจรนะจ๊ะเข้าข่ายรับของโจรนะจ๊ะอันนี้น่าจะโทษจำคุกไม่เกิน5ปีปรับไม่เกิน 100,000 บาทนะอันนี้เข้าข่ายรับของโจรนะต้องดูนะดิฉันก็มองว่าเฮ้ยแล้วทนายดังเนี่ยจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังจริงๆหรอ เฮ้ยจะเอาไปหมดเลยหรอนะครอบครัวเนี่ยมันมีทั้ง2 step เลยนะมีอาจจะเข้าข่ายทั้งรับของโจรทั้งพรบฟอกเงินเอาเลยสิยุ่งเลยสิงานนี้ อันนี้ไม่ได้ว่านะไม่ได้กล่าวหาไม่ได้ว่าใครแต่พูดตามเนื้อผ้าตามข้อเท็จจริงพูดหลักกฎหมายเท่านั้นเองว่าถ้าใครเอาเงินได้รับเงินไปจากงานจากเงินทรัพย์สินหรือเงินที่ได้มาจากการกระทำความผิด ลักวิ่งชิงปล้น อันนี้จริงๆแล้วมันโทษหนักเราเอาแค่นี้พอหนักกว่าอีกแต่เอาแค่ ลักทรัพย์ยักยอกทรัพย์ฉ้อโกงก็พอค่ะอันนี้ก็หนักพอแล้วนะจ๊ะได้มาโอนให้กับบุคคลที่3รับไปอันนี้อาจจะโดนข้อหารับของโจรแต่ถ้าเกิดอ่านที่เงินได้รายได้มาเนี่ยไม่เข้าตัวเองไม่เข้าบริษัทแต่พาร์ทไปเลยจ้ะพาร์ทไปปกปิดข้อมูลนะคนนั้นก็ช่วยเหลือด้วยนะว่าอุ้ยเนี่ยไม่ให้แบบปกปิดข้อมูลไม่อยากให้เจ้าของเงินได้รับโทษหรือประมาณเนี้ยอาจจะเข้าบ่ายเราฟ้องเงินก็ว่าไปตามเสร็จเลยนะ ต้องติดคุกได้เจอบอสพอละอ้าวมีคนบอกว่าถ้าทนายคนดังติดคุกต้องเจอบอสพอหรือเปล่า ไหนนะขอดูนี่ครับยังไงคะ อันนี้มาอีกแล้วดาวไปแฉกบอกว่าโพสต์เมื่อ2 ชั่วโมงไม่มีที่ยืนแล้ว ต้มเอ้ยขายต้มข้าวต้มมัดที่ไหนไม่รู้โลภมากอยากให้ลูกตัวไปเป็นลูกบุญธรรมเจ๊เขาอีกสงสัยจริงๆอยากแบ่งสมบัติกับลูกแท้ๆเขาหรือ เป็นไง อันนี้ดาวไปเช็คเขาโพสต์มาโพสต์ทั้งวันโพสต์วันละโพสต์ทุก1 ชั่วโมง <laughs> เอ้ยต้องให้เขาต้องให้ข่าวเขานะเขาเกาะติดสถานการณ์จริงๆติดกว่าดิฉันอีกนะดิฉันก็มีวงคุกวงในเหมือนกันแต่ว่าแบบจริงๆแล้วก็เกรงใจอยู่นะเพราะว่าเราอาชีพสายเดียวกันเราก็ไม่อยากจะเล่นงานเขาเยอะเก็บบางสิ่งบางอย่างก็เก็บไว้ในใจนะบางอย่างบางสิ่งบางอย่างก็เก็บไว้ในใจเหมือนกันเพราะว่าเราก็สายอาชีพเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะก็ไม่ได้อยากจะเอาหลักฐานมาโชว์อะไรเยอะแยะมากมายแต่ให้รู้ไว้แล้วกันว่าก็ทนายดังทุกคนก็ไม่ได้ว่าจะ ก็เรียกว่าใสสะอาดเสมอไปหรือเป็นคนดีเสมอไปนะคะต้องเลือกเอานะคะมีทั้งดีมีทั้งไม่ดีทุกวงการมีหมดแหละค่ะทั้งดีทั้งไม่ดีนั่นแหละเลือกเอาเองประชาชนตัดสินเอาเองนะคะ ประชาชนต้องตัดสินเอาเอง บรรดาบอสทั้งหลายติดคุกกี่ปีครับโอ้โหมันต้องดูว่าข้อหาอะไรเอาจริงๆนะ ถ้าศาลตัดเอาง่ายว่าไม่เกิน20ปีแล้วกันโทษเนี่ยสูงสุดเนี่ยนะบางคนติดคุกเป็นหมื่นปีแสนปีแต่โทษสูงสุดมันเกินจำคุกไม่เกิน20ปีไงประมาณนั้นละกันนะว่าไม่เกิน20ปีแล้วกันแต่โทษศาลจะสั่งจำคุกสักแสนปีสักล้านปีอย่างเงี้ยแต่จำคุกจริงๆมันก็ไม่เกิน20ปีแหละนะ เหมือนจะมีหมวยส่งอะไรมาหมวยส่งอะไรมา อ่านไม่ได้หมวยเหมือนจะมีผู้เสียหายส่งอะไรมาเนี่ย มันเป็นคดีอาญาไหมโอ้โหคดีอาญาจากคุกนี่คือคดีอาญาจ้ะนะ ทนายที่ไม่ดีน่าจะมีหน่วยงานคอยตรวจสอบ ทนายควรจะดีจริงๆแล้วเนี่ยนะคือทนายเนี่ยเขามีสภาทนายความตรวจสอบอยู่แล้วนะคะทนายความก็ตรวจสอบให้อยู่แล้วแหละแต่ว่าจริงๆมันต้องมีคนร้องเรียนมานะถ้าเกิดรับเงินลูกค้าแล้วไม่ทำงานหลอกลูกค้าแบบเนี้ยอันเนี้ยมันไม่รอดอะเรื่องมารยาททนายความมันไม่รอดหรอกแต่ปากหมาบ้างอะไรบ้างไม่เป็นไรอันเนี้ยเป็นบ้างเรื่องของนิสัยของแต่ละคนก็เรื่องว่าไปแต่ถ้าเกิดเรื่องการรับเงินลูกค้ามาอะไรเนี่ยไปโกงลูกค้าอะไรแบบเนี้ยอันนั้นมักจะมารยาททนายความมักจะไม่รอดมีอีกเรื่องหนึ่งนะอันนี้ก็คือมี เรื่องของทนายดังเนี่ยมันยังไม่จบแค่นี้นะเรื่องหนึ่งบางปูอันนี้ใครโพสต์เนาะนี่รู้สึกว่าน่าจะเป็นบิ๊กเทียนโพสต์มาบอกว่าซ้ำพ่อทนายคนดังก็บอกว่าป่วยจนซึมเศร้าสรุปเสียเงินค่าว่าความไป10 ล้านบาท ค่าทนายความอะไรมันแพงแบบนี้ โอ้โหทำไมคดีมันแพงขนาดนี้คดีอะไรเนี่ยแก้ปัญหาทะเลาะ ก็บอกว่าพอได้เงินก็จะเอาหนึ่งบางปูว่าถ้าได้เงินก็จะเอาไปทำก็จะเอาไปซื้อ คเยน คันสีออกน้ำตาลเลยอะไรเนี่ยอันนี้จำได้อย่างดี นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เขาออกมาแฉนะคะก็คือหนึ่งว่าค่าว่าความ10 ล้านบาทได้มาแค่2ภาพคดีผัวเมียนะคะ คดีผัวเมียนะจนเขาบอกจำ เรียกค่าทนายความ10 ล้านบาทนะคะก็คือได้มา2ใบจนเกิดเป็นอาการซึมเศร้าเลยคนนี้นะอันนี้ก็เป็นเรื่องของทนายดังอีกเรื่องหนึ่งนะมันเยอะแหละจริงๆมันเยอะมากมายอ่ะแล้วก็ไม่อยากจะเนาะมันก็เกินเหตุมันก็เกินไปเอาง่ายๆว่าตอนนี้ทุกคนก็ตัดสินเอาเองแล้วกันนะคะว่าทนายดังคนนั้นเป็นใครนะคะก็คิดเอาเองตัดสินใจเอาแล้วกันนะ ทนายพอเหมือนจะเป็นเบี่ยงเบนตำรวจครับนั่นแหละ ทุกคนทนายบางคนก็ไม่คบไม่ได้ว่าไปเสียวิชาในความเยอะเลย คนบนเรืออีกเอาอย่างนี้ เอางี้ละกัน เรื่องของผู้เสียหายนะคดีไอคอนเนี่ยอย่าไปเป๋อย่าไปเขวแล้วกันนะ ให้ แจ้งความแล้วนะอย่าไปเป๋เขาข่มขู่มาก็อย่าไปสะทกสะท้านมากเราถือเป็นผู้เสียหายเหมือนกันนะคะ คือเราถูกหลอกมาไงเราถูกหลอกมานะคะ เราไม่ได้ไป อ๋อหลายก็หลายจองกฐินเราอยู่ จริง ๆ แล้วอย่างนี้ทนายดัง ท่านเนี้ย มีคนก็อยากจะ เล่นงานมานานแล้วแหละ แต่ไม่มีใครจองกฐินก่อน ไม่มีเจ้าภาพง่ายๆว่าไม่มีเจ้าภาพ แต่พอดีจังหวะพอดีพอดีเนี่ยวันนี้พี่อ้อยเข้ามาเลยเป็นเจ้าภาพให้เจ้าแรกเลย มันก็เลยมีคนมาร่วมกฐินหลายกองทีเนี้ยนะคะมันก็เลยไปร่วมด้วยช่วยกันเลยนะคะ เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้เขาส่งข้อมูลมาเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งอ่านได้ไหมเนี่ย สักครู่นะ TikTok จ๋าแป๊บหนึ่งนะอ่านแป๊บหนึ่งนะ ต้องไปแจ้งมอเลยไหม อันนี้ถามมาว่าต้องไปแจ้งปปงเลยไหมคะ พอดีตำรวจแนะนำมาขออนุญาตนำข้อมูลมาขณะนี้ปปงทำการยึดทรัพย์ผู้ต้องหาไปแล้ว โดยใช้กรณีเร่งด่วนระหว่างตรวจสอบทรัพย์สินเพิ่มเติมเพื่อคุ้มครองผู้เสียหาย จากนั้นปปงจะทำการประกาศคุ้มครองสิทธิในราชกิจจาเพื่อให้ผู้เสียหายสามารถยื่นคำร้องที่ปปงเพื่อขอคุ้มครองสิทธิและเฉลี่ยทรัพย์ได้ จากนั้นจะมีการยื่นคำร้องต่อศาลให้ศาลมีคำสั่งเฉลี่ยทรัพย์ให้กับผู้เสียหาย รายละเอียดของคดีขั้นตอนการยื่นคำร้องขอโดยใช้แบบคำร้องตามกระทรวงของปปง ซึ่งผู้เสียหายสามารถทำได้3ช่องทางคือปปงทางไปรษณีย์ออนไลน์ นะฮะอันนี้เขาประกาศแล้วเหรอคะ พยานหลักฐานที่ใช้ประกอบการยื่น คือเซตเดียวกับที่ยื่นพนักงานสอบสวนพฤติการความเสียหายและพิจารณาการแจ้งความร้องทุกข์โดยการใช้ให้ผู้เสียหายใช้สิทธิการดำเนินคดีอาญาก่อนเป็นการยืนยันตัวตนก่อน ร้องทุกข์ก็เดี๋ยวขอเช็คก่อนแล้วกันนะที่หมวยนะขอเช็คก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวขอเช็คก่อนเนาะอ่ะอันนี้เขาถามมาพี่หมวยถามมา บอสตั้มไม่เรียกทนายแล้วอ๋อเรียกบอสแล้วเหรอ เขาบอกพี่อ้อยเป็นกระทำผิดนั่นแหละก็มีคนรอมานานรอแต่ไม่มีเจ้าภาพไงมีพี่อ้อยเข้ามาเป็นเจ้าภาพงานนี้ก็จบไปนะเอาแหละนะได้เวลาเจ้าภาพใหญ่จังทนายไอ้ดังมีข่าวเป็นจุดช่วงๆจ้ะเอาทีนี้ก็กระจ่างแล้วใช่ไหมเรื่องของไทยดังแล้วก็เรื่องของดิไอคอนกระจ่างแล้วเนาะเดี๋ยวมามีอะไรคืบหน้าจะมาแจ้งให้ทราบที่หน้าจอแล้วกันเรื่องของดิไอคอนแต่บอกเลยว่าผู้เสียหายไม่ต้องหวั่นไหวนะคะไม่ต้องหวั่นไหวนะตอนนี้ก็คือง่ายๆว่าน่าจะทำให้คือ เขาทำให้เราเป๋ไงทำให้เราขวัญเสียไม่กล้าโน่นนี่นั่นปุ๊บเนี่ยปั่นทุกวันน่ะทำให้เกิดความกลัวใครมันจะมาแจ้งทั้ง 2,000 คนตำรวจเอาเวลาที่ไหนมาทำงานให้คุกก็ไม่มีรอไอ้คุกก็ไม่มีขังหรอกจ้าไม่ต้องไปกลัวนะจ๊ะอ่ะวันนี้ขออนุญาตนะจ๊ะลงไลฟ์นะจ๊ะวันนี้ลงไลฟ์เรามากันประมาณ1ชั่วโมง1ชั่วโมงก็พอตอนนี้ประมาณเกือบ4 ทุ่มนะประเทศไทยเกือบ4 ทุ่มนะจ๊ะขออนุญาตนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะก็เจ้าภาพใหญ่จังเลยจับแม่ทีมขู่จับแม่ทีมว่าไหมอ่ะล่ำลากันไปก่อนนะคะวันนี้ราตรีสวัสดิ์กุ๊ดไนท์ทุกคนนะคะหลับฝันดีนะคะ